Where are you from?
Hello.
I'm from Thailand.
Thailand.
Yep.
Yeah.
You.
Thailand Thailand
Thailand
他们两个都泰国的。
เอา
โอ้
ภาษาอะไรวะเนี่ย Where you come from, man?
会。
Me?
Yep.
China.
โอ้นี่ฮาว
โอ้จีน
你好，
บิงชิลีไอติมเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วย
What the fuck？
ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นพี่อ่ะ
พี่อยู่ข้างหลังเราไง
今年日食啊。
What เรามีสามคนไม่ใช่เหรอ
我要乐死！
สี
โอเคผมไม่เห็นพี่งั้นพี่ลองกดอยู่
อ๋อ
โอ้ S S บวกผ่านมาได้หนึ่งคนเลยวะ
อ่า
下来下来
ขึ้นไงวะ
，me。
อืม แล้วมันก็วิ่งออกซ้าย
สมมติจะมีคนจีน ขึ้นเก่งจังเลย
เราขึ้นได้ไงวะก็โดดได้ด้วยเหรอ
อืม มันมีเหลี่ยมซิกอยู่
เหลี่ยมสิโอ้ยเฮียขึ้นไม่ได้ก็โดดไม่ได้อะ
มาเลยโชว์ นี่มุมนี้
เหลี่ยมเลย มุมนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่มุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อนแล้วก็โดดมาอีกทีแล้วก็วิ่งค้างตรงนี้แล้วก็โดด
อ่า
เอา <laughs> ปุ๊บตรงนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้
อ่า
แล้วก็วิ่งค้างเอาเหนื่อยไปหนึ่ง ปุ๊บวิ่งค้าง แล้วก็กระโดด โอเคไม่ได้เลย <laughs> น่าดูเขาดิ ไอ้เหี้ยกด spacebar โคตรดัง
โอเค
โว้โว้ easy man easy easy calm down bro calm down <laughs>
哎呀，没体力了。
อืม เอาไอ้ให้กูลองด้วย
กระโดดไม่ขึ้น
เฮ้ยได้แล้ว
กระโดดไงวะ
เหมือนเลย ไอ้กูจะรู้ว่ากดผมแม่ง
กูขำ
<laughs> พี่อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยมองไม่เห็นวะ
ก็เหลี่ยมพี่อยู่ตรงเหลี่ยมซิกมันเนี่ยตรงที่น้องยืน
เดี๋ยวสิ มาโชว์โชว์โชว์อ่ะดูบทนะ
อ่าโชว์โชว์
อ่ะขึ้นมาตรงนี้ก่อน
อืม อ่ะ
ขึ้นปุ๊บ
ที่เราดอทคอมแบบ
แล้วเดี๋ยวมีค้างปุ๊บมานี่ก่อนแล้วกระโดดเออเนี่ย
ยังไงอันนี้ค้างก่อน แล้วขึ้นอ๋อมันต้องอยู่ตรงมุมเป๊ะๆใช่ไหม
อ่าเหลี่ยมซิกอะ ไปอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เคลื่อนมากด spacebar เนี่ย
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ถึงไอ้สัตว์
<laughs> อันนี้เขาก็รอด้วยนะ
怎么还没上来呀？
把东西
เออเดี๋ยวได้แล้ว
เออเพื่อนกูรอคนนี้อยู่นะ
哦，上来了。
我看他来了，我先走了，
โอเคโอเคเดี๋ยวกู โอเคเดี๋ยวกูเอานี่ไปขายแล้วกันนะ
铲子给你们。
ได้ได้เลยได้เลยเดี๋ยวกูเอานี่ไปขายเองนะ อันนี้แปล ไงในพี่คือเป็นยังไง
พี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยหนอนหนอนหนอนเออ
อ่าแล้วพี่ อยู่ไหนตอนนี้
เข้าท้องหนอนไปแล้ว
เอา <laughs> สรุปเรามาไม่ได้เลยเรามาทัวร์เล่นเฉยๆฮัลโหล
Hello.
<laughs> What is that? Hey man, what is that?
What is that?
ปลอดภัย
谢谢怀快过啦 <laughs> มั่ว
What?
No, sorry, sorry. Bye bye Bing Chili.
啊，对吧？
Hello.
ดีครับ
Where you come from, man? It is Thailand.
ไทยไทยเคยเล่นด้วยกันไหมเนี่ยเหมือนคุณชื่อ
ฮะโอ้ โอ้
น่าจะมั้ง
โอ้
โอ้ โอ้
อะไร
กูเพิ่งเข้าครั้งแรกไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้าครั้งแรกจับใครวะ
เออ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
อ้าว ไหนไหนเล่นยังไงเนี่ยผมมือใหม่เนี่ย <laughs>
มือใหม่นะฮะโอเคเดี๋ยวรอคนสักก่อน
ครับผม นี่เลย Tower Defense
เพื่อมันจะติดบั๊กนะ
Tower Defense ครับ
ฮะ ทำอะไรอะไรอยู่หลายรอบ
ฮะ รอรอ
คนมันจะติดบั๊กนะถ้าเอาตัวไว้เนี่ย
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ ผมไปแล้วผมขอโทษครับ
อ้าวแล้วใครวางอ๋อเอาที่ช่างเถอะ
แต่ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งเดือดใจเย็น <laughs> ผมขอโทษนะขอโทษ
จะขอโทษทำไม ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย เมื่อวานนี้ก็ ตายตึงๆโควต้าตั้ง
ฮะ
ฮะ
3,000
โอ้โห
แล้วก็ตกงาน
โอ้
เพราะทำโควต้าไม่ถึง
อืมไม่เชื่อ <laughs>
ว่าไงนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไรปกติรอนานอย่างนี้ไหมครับ
ไม่นานนะ
แสดงว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดินขึ้นเลยครับพร้อมแล้ว
สิ
ตามมาครับสำหรับคนที่มือใหม่นะ
แค่โอเคครับ
ใครมือใหม่
เข้าไปข้าง
ใครมือใหม่นะ
ผมครับผมครับ
คุณใช่ไหมเนี่ยนี่คนนี้มือใหม่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราวะ
ลองมาทบใส่หัวครับมันตกใส่หัวได้นะ
หาของนะถ้าเกมผีของมันคือหาของ
ครับ
แล้วเอากลับไปที่ยานให้ได้
ครับ
กดคลิกขวาเพื่อสแกนนะ
โอเคครับ
คลิกขวามันจะเป็นการสแกนหาของระวังกับดักระเบิดนะ
ทูเทเรียล
ไม่เห็นนะครับ
ไม่ ถ้าได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่ได้ยินครับ
ก็ได้ก็
นี่ไอเนี่ยของ
อ๋อ
นี่คือของนี่กดสแกนได้ ข้างบนคือเป็นชื่อของข้างล่างคือจะเป็นจำนวน
มูลค่า
จำนวนมูลค่าครบไหมโอเคครบไหม
เฮ้ยผมเจอประตูนะผมเจอประตูทางต่อนะมานี่มานี่มานี่
ไม่คือผมจะไปไฟล์สิทธิ์ไง
เอาถึงแล้วเอา
อ๋อไปให้เสร็จครับ
โอเค
เอาเอาเอา
ต่อยเลยต่อยเลย
กลับก่อนเดี๋ยวผมกลัวมันจะหลงไปมากกว่านี้
เอาเอา เอา
โอเค เราเก็บของไป
พี่กูมากวนด้วยรถอ่ะ
นี่ไง เอาแค่นี้กลับยานก่อน แล้วค่อยกลับมาอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ ได้เลยได้เลย
เดินตามมา
พี่กูตัวเปล่าไม่มีเยอะเลย
ถ้าจำได้นะ
โคตรเกาะ
ผมได้ของดีกันไททันมา
ได้ของทีแต่กูไม่มีอะไรเลย
แล้วเรากลับมาทางเดิมมัน เริ่มไม่แน่ใจละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคทางเดิมจริงด้วยเคยมา
อ้าว
เอา
แล้ว
เออคุณชื่ออะไรนะ ทั้งสองคนอ่ะ
ก็นะ
เอา
อ่ะอันนี้ก็ได้ดักคุงเนี่ย
ชื่อกายครับ
ชื่อกายใช่ไหมโอเคผมไปนะบาย
ใช่ ครับ
<laughs> เอา
เอา กระโดดไงวะ
เหมือนเลย นี่กูจะเรื่องกดผลแม่ง